ไม่สนิท โอ้โห เพลงเต็มเลยวันนี้
ครับแต่ว่าไม่สนิทเนี่ยเป็นซิงเกิลที่สองซิงเกิลแรกเนี่ยคือเพลงยังไม่เคย
ใช่
ยังไม่
ยังไม่
นั่นเอง
เคยครับ
เคยโอ้โหยังซิงอยู่
อ่า ยังซิงฮะ
เป็นเพลงเร็วด้วยเพลงแรกนะฮะจังห่วะเร็วๆอันนี้เพลงที่สองก็เป็นเพลงช้า
ใช ถูกต้องนะครับแต่ว่านอกจากไม่สนิทแล้วเนี่ยยังมีหนึ่งเพลง
ๆอืม
ครับผม
ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับล่าสุดเลยครับก็มีโอกาส
อ่าชื่อชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่านี่คือรักแท้ใช่ไหมครับ
อ๋อนะครับ
เอ่ อประกอบภาพยนตร์อะไรอ่ะ
ประกอบภาพยนตร์เรื่องกาลครั้งหนึ่งจนวันนี้ครับ
อ่านะ
อืม
ครับผม
Until Now นะครับ
อ่านะฮะแน่นอนวันนี้มาโชว์อีกหนึ่งเพลง
ใช่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจัดให้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวไงขอเสียงแฟนคลับเลยแล้ว
ครับ
เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับนี่คือรักแท้ใช่ไหมจากนนทนนท์
เฮ้ย
ไม่มีถ้อยคำที่มากมายมีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาเบา หัวใจของฉัน หยุดเต้นเมื่อฉันมองหน้าเธอ ไร้คำอธิบายหรือเหตุผล จะมีใครเข้าใจหัวใจของฉัน โปรดมาช่วยอธิบาย ช่วยมาอธิบายได้ไหม เธอทำให้ฉันอบอุ่นและหวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไรจะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหมที่ทำในใจของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกล จนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม ฉันเคยคิดว่าเข้าใจตัวเองของฉันดีมากพอแต่ไม่เลย ทุกทีที่ฉัน อยู่ใกล้เธอฉันไม่เข้าใจ คล้ายทำนองของเพลงที่อ่อนหวานแต่ไม่มีเนื้อเพลงเรียบเรียงเมื่อร้อง อยากจะร้องตามหัวใจ ว่ามันหวั่นไหวเพราะเธอเสมอ เธอทำให้ฉันอบอุ่นและหวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไรจะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหม ที่ทำให้ใจของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกลจนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม โลกที่ดูกว้างใหญ่ ก็ใหญ่ไม่เท่ารักในใจของฉัน มันคงจะมีสักวัน ที่เธอต้องได้รับรู้ เธอทำให้ฉันอบอุ่นและหวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไรจะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหม ที่ทำให้ใจของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกลจนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม เธอจะรักฉัน ด้วยไหม
แม่
ขอบคุณครับ
แม่นี่คือรักแท้ใช่ไหม ครับ เพลงใหม่ล่าสุดเลยของน้องนนทนนท์
ครับใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ๋อนะฮะความหมายเพลงนี้เป็นแนวแนวไหนบ้างฮะ
อ่า ความหมายเพลงนี้เป็นยังไงน่าจะพูดถึงความรักที่เข้ามาหาคนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยมีความรักมาก่อนซึ่ง
ครับ
คำถามมันก็เกิดขึ้นว่านี่คือรักแท้ใช่ไหมครับก็จะเป็นเป็นเพลงที่เกิดคำถามขึ้นมาในช่วงนั้น
เออ เออเนี่ยอ่าน่าน่า
แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนโดนใครเหยียบตีนตรงนี้นะฮะ
ได้ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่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 เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขามาโชว์
อ่า
ครับ
แล้วก็ไม่ได้โชว์อย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันด้วยมา
เย
เออ
เล่นเกม้กัน
ใช่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาถามนะครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีกับเวที
อ่า ครับ
The Voice
ครับผม
นะครับผมคดีพลิกหรือเปล่า
เออมันเปลี่ยนไหม
คดีพลิก
คดีพลิกหรือเปล่า
ผมไปทำอะไรไว้ฮะ
ชีวิตเนี่ยเปลี่ยน
ไม่ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า
ผมทำอะไร
เออ
ผมก็ใช้คำพูดผิด
ไว้ นะครับ
เออนะครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวให้นนท์ไปพักก่อนแล้วกัน
ตอนนี้
ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับผม
เย้
อะไรคือ